อื้อหือคันนี้ครับ ใครได้ไปผมว่าโชคดีน่าดูเหมือนกันนะ เรียกว่าไม่มีเจ็บตัวครับกับรถ คุณภาพดีๆอีกหนึ่งคันจากนิสสันนะครับผมนิสสันนะฮะ ก่อนจะไปกันเรามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับ จะได้ มีโอกาสติดตามรถดีๆนะครับ เราแนะนำเป็นประจำนะครับ แล้วก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เลยครับ แล้วก็เรามาชมรถคันนี้กันนะฮะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อดังจาก <coughs> แดนซามูไร นะครับนิสสันนิสสันนี่อยู่ในบ้านเรามาก็นานพอๆกันกับ โตโยต้ามิตซูบิชินะครับฮอนด้านี่มาหลังเขาเพื่อนนะอ่า รถมาตรฐานดีอยู่แล้วครับนะ <coughs> ไม่ว่าจะรถเก๋งรถกระบะรถหรูเขาก็มีครบทุก segment นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ <coughs> แม้ว่าอายุอานามมันจะเยอะแล้วเนี่ยก็เรียกว่า ก็ยังได้รับการต้อนรับอยู่ดีนะครับ แม้ว่าตั้งแต่ป้ายแดงมาจนมาเป็นมือสอง เพราะความเชื่อมั่นในมาตรฐานการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ รูปร่างทรวดทรงคุณภาพรถศูนย์บริการนะครับก็อย่างที่ท่านได้ชมรูปอยู่เนี่ย ผมก็ชมรูปอ่ะแล้วก็ไปเห็นมาก็เอ้ยคันนี้น่าสนใจอะนะประมวลจากทุกอย่างแล้วตดสรุปจบที่ราคาเอ้ยมันดีไว้เราก็เอามาแนะนำนะฮะเผื่อท่านไม่มีเวลาใช่ไหมท่านก็เนี่ยชมรูปไป แล้วก็ผมก็คัดมาแล้วส่วนหนึ่งว่าเอ้ยผมว่าคันนี้น่าสนใจนะถ้าเป็นผมเองผมคงซื้อนะซื้อด้วยเหตุผลอะไรล่ะซื้อไว้ทำงานหรือซื้อไว้ขับหล่อๆสร้างความภูมิฐานให้กับตัวเองเวลาติดต่อธุระปะปังหรือจะเน้นเอาประหยัดอึดทนก็แล้วแต่ segment ของที่เราจะจัดวางเอาไว้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็มาดูองค์ประกอบโดยรวม คุณภาพรถภายนอกสีเป็นไงทรวดทรงเป็นไงริ้วรอยเยอะไหมอ่ามีรอยชนหนักไหมอ่าน้ำมันเครื่องรั่วไหมอ่าภายในเบาะล่ะ อ่าแดชบอร์ดเป็นไงดูพฤติกรรมการขับได้ว่า น่าจะประเมินได้ว่าเขาบำรุงรักษารถดีขนาดไหนใช่ไหมครับก็พอเราดูแล้วเออมันน่าสนใจก็เอามาแนะนำกันเผื่อท่านบางคนไม่มีเวลาอยู่ในช่วงเวลาที่บางที ผมเจอไงแต่ท่านไม่เจอผมก็มาแนะนำท่านก็แวะเข้ามาหากันนะฮะแล้วก็ได้เจอรถที่ท่านต้องการใช่ไหมครับเพราะอย่างคันนี้เราก็ดูเราก็ดูรูปกันไปให้จบก่อนนะพอคิดว่ามันใช่ปุ๊บเนี่ย อ้าวลิงก์อยู่ข้างใต้ใต้คลิปวิดีโอครับท่านก็ติดต่อไปหาเจ้าของเขาโดยตรงเลยติดต่อกันเลยครับนัดเจอนัดดูรถกัน ทดลองขับกันถ้าใช่ก็ ตัดสินใจกันได้ใช่ไหมครับก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับอย่างคันที่ท่านได้เห็นนะแล้วกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจได้เร็วกว่า